ใกล้ๆก็ได้ เริ่มแล้วนะ เราจะมาทายชื่อผลไม้กัน จะมีทั้งหมดสามชื่อแล้วก็มีรางวัลทั้งหมดสามรางวัล ใครที่ทายถูกก็รับไปตามรางวัลชื่อเลย อันดับแรกเรามาปากกระเป๋ายิง ชุบ เอาทิ้งชุบสูงสูงยิงชุบขึ้นสูงสูงไม่เห็น ยิง ชุบ พ่อชนะอีกแล้วพ่อได้ทายก่อน ผลไม้อะไรเอ่ยมีอยู่ทั้งหมดสามชื่อนะคะ ทายมา
มะม่วง
ไม่มี ก็นั่งข้างๆกันก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้จะได้ไม่เหนื่อย อะไรเอ่ย องุ่นโอ้ถูกต้อง โอ้เก่งมากเลยโอ้องุ่นทายถูกหนึ่งร้อยบาท โอ้เก่งมากเลย ขอบคุณค่ะกันโอ้เก่งมากเลย พ่องงเลยลูกทายถูก อันนี้ไม่มีการเตรียมกันนะคะนี่ไม่รู้นะคะว่าเขียนอะไรไว้ อ้าวพ่อทายต่อไป เหลือรางวัลยี่สิบบาทกับสิบบาทนะคะทายผลไม้อันต่อไป อีกสองชื่อ
ทุเรียน
ไม่มี ไข่มุกอะไรเอ่ยผลไม้ เดมเดมเดม อะไรเอ่ย ไม่มี ถึงตาพ่อ ผลไม้อะไรเอ่ย หวานหวานเย็นเย็นชื่นใจ แทมแทมแทม
มังคุด
ไม่มี ค่อยๆคิดนะผลไม้เยอะแยะมากมายเลยชอบกินอะไรมั่งอยู่ตลาดมีอะไรมั่งพูดออกมาไม่มียังไม่มีค่ะทายต่อไปเลย ผลไม้อะไรเอ่ย หวานหวานเย็นเย็นชื่นใจ ร้อนร้อนแล้วต้องกินอะไรประมาณนี้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยคิดคิดคิด
ลำไย
ยังไม่ถูกค่ะ <coughs> คิดติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอะไรเอ่ย ผลไม้อะไรเอ่ย หวานหวานเย็นเย็นชื่นใจสีแดงแดง อะไรเอ่ย เหมือน โอ้ สุดยอดเก่งมากเลย โอ้ลูกสาวเก่งมากเลยพ่อไม่รู้เรื่องเลย ได้อีกยี่สิบบาท ว้าว เหลืออีกสิบบาทอ้าวใครจะทายถูกเหลืออีกสิบบาท อีกสิบบาท ตาใคร อ่ะพ่อสู้สู้พ่อสู้สู้ผลไม้ที่เป็นเนื้อสีขาวๆอันนี้จะใบ้ให้นะ อันสุดท้ายเหลือสิบบาท เป็นเนื้อสีขาวๆเป็นเปลือกสีแดงๆหวานอร่อย
มังคุด
ยังไม่ใช่ ผลไม้อะไรเอ่ย เปลือกสีแดง เนื้อสีขาว มีรสชาติหวานหอม เปลือกสีแดง เนื้อสีขาว ผลไม้อะไรเอ่ย ช่วงนี้เยอะแยะเลย ตามตลาดนัด เยอะแยะมากมายเลยวางเต็มเลย ผลไม้อะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่
ยังไม่ใช่ค่ะ อ่าพ่อทาย ผลไม้อะไรเอ่ยนะ เป็นพุ่มเป็นพวงพวงพวงใหญ่ๆ สีแดง ข้างในสีขาว เป็นเนื้อสีขาว <laughs> พูดออกมาเยอะๆ
ลิ้นจี่
ถูกต้อง คิดนานมากเลยผลเราอุตส่าห์ใบให้ตั้งเยอะ พอได้ไปละสิบบาท เอารับไปเลยสิบบาท สนุกสนานกันค่ะ วันนี้ อ่า ลูกได้กี่บาทเอ่ย โอ้เก่งมากเลย สนุกสนานจ้า ครอบครัว Family ครอบครัวหรรษา เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาให้รับชมติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ